สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นอะไรมาคะ
อ๋อพอดีชอบปวดหัวบ่อยๆแล้วก็ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ
เป็นมานานหรือยังคะ
ข้อไหล่ติด
อ๋อ ก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เป็นไหล่ติดใช่ไหมคะ แล้วก็จะปวดหัวบ่อยๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ ปวดหัวบ่อยมากเลย
ค่ะ
ไข้ปวด
อ่า
แล้วหลังจากด็อกเตอร์ไล่ผีให้อะค่ะอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไข้ อ๋อ ก็ ยกแขนขึ้นนะ <laughs> ใช่
จากยกไม่ขึ้นมานานแล้วใช่ไหมคะ
พอเมื่อกี้ก็
ยกอย่างนี้เลยเหรอคะ
ทีแรกมาก็อย่างนี้
ทีแรกยกยังไงนะคะ
ยกไม่ได้ มันจะปวดมันจะขัดใช่ขนาดนี้
ได้แค่นั้นใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากด็อกเตอร์ไล่ผีอะค่ะ ยกขึ้นสูงเลย
ก็ยกได้ <laughs> ก็ยังแปลกอยู่นะ
แล้วครั้งแรกที่มาค่ะ
อ่า ฮะ
คิดว่ามันจะยกแขนได้แบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่คิดนะทีแรกก็ไม่กล้าบอกว่าปวดแขนทีแรกก็คิดว่าไม่สบายเฉยๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มา ทำ ก็ยกแขนขึ้นนะใช่ใช่ค่ะ
ปาฏิหาริย์เลยไหมคะ ค่ะ
ต้องรอดูอาการ
เออจริงเออทีแรกก็ไม่ได้เออ
รอดูอาการปวดหัวอีกอย่างว่ากลับไปจะเป็นไหม
แล้วหลังจาก ค่ะ แล้วหลังจากที่ดรทำพี่คิดว่าอาการนะคะทั้งหมดที่โดยรวมอะค่ะ
นะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้ก็น่าจะประมาณ99แล้วมั้งคะ
99% เลยใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
เชิญชวนคนที่เขาทุกข์หน่อยค่ะ
เออ
ที่เขาอยากให้ด็อกเตอร์ไล่ผีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อขอให้เชิญขอให้มารักษาที่นี่นะ
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ <laughs> ว่าดีขึ้นจริงๆค่ะ
ดีจริงไหมคะ ดีจริงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ท่านไม่ได้รักษาท่านจะทำพิธีกรรมไล่ผีให้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ